สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องไทเลยบอนสีนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ช่องไทเลยบอนสีจะนำเสนอบอนสีที่มีชื่อว่า นางมัทรีค่ะ นางมัทรีก็ เป็นบุตรของกษัตริย์มัทราชนะคะ ก็เป็นพระชายาของ พระเวสสันดร มี พระโอรสก็คือชาลี มีพระธิดา มีลูกสาวนะคะ ก็คือกันหานะคะ ก็เมื่อครั้งที่พระเวสสันดรต้อง ถูกเนรเทศ ถูกพระเจ้ากรุงสนชัย หรือบิดาของพระเวสสันดรเองนั่นแหละนะคะ เนรเทศให้ออกจากวังไปด้วย พระเวสสันดรนั้น มอบช้าง ปัจจัยนาเคน นะคะ ให้แก่ ชาวเมืองกลิงคราช เพราะว่าตอนนั้นเมืองกลิงคราชนั้นเกิด ภัยพิบัตินะคะ ก็เลย ให้พราหมณ์มาขอช้างปัจจัยนาเคนซึ่งเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองนะคะ มีลักษณะพิเศษ ไป ชาวเมืองก็โกรธนะคะ ก็ ไปฟ้องพระเจ้าสนชัยจึงได้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากเมืองไปนะคะ ส่วน เรากลับมาที่พระนางมัทรีนะคะ พระนางมัทรีนั้นอยู่ ในตับ มหาชาตินะคะ เป็นกันที่9นะคะ ก็ กันนี้นะคะก็จะเป็น ตอนที่ ชูชก นะคะ จะมา ขอกันหาชาลี นะคะ ไปอยู่ด้วย ไปเป็นคนรับใช้นะคะ ก็เลย มาช่วงที่นางมัทรีนั้นต้องออกไปหาอาหารนะคะ แต่ด้วยความที่พระเวสสันดรนั้น ชาตินี้ต้องทำทานบารมีนะคะ คือทานทุกอย่าง ก็วันนั้นพระนางมัทรีเข้าป่าไปก็ หาผลหมากรากไม้ก็ หาได้ยาก แสนยากนะคะ แถมตอน ขากลับ ระหว่างทางก็มีฝน มีเมฆครึ้มนะคะ น่าหวาดกลัวทำให้นางเป็นห่วงบุตรและ พระสวามียิ่งนักนะคะ ก็ รีบกลับมาแต่ด้วยที่ ระหว่างทางช่องเขาคีรีนะคะ ก็มี เทวดานะคะ ได้แปลงตัวมาเป็น ราชสีห์คือสิงโตนะคะ แล้วก็เสือเหลืองเสือโคร่งนะคะ มาขวางทางมานอนขวางทางนางไว้นางก็ได้กราบวิงวอน จนเทวดาต้อง ยอมให้นางผ่านไปนะคะ พอกลับมาถึงอาสมก็ ร้องเรียกหาลูกก็ไม่เห็นไม่เจอนะคะ แถมมาเจอสามี นะคะ ตัดพ้อต่อว่าที่กลับมาช้า นะคะ นางก็ สลบไป นะคะ พอวันใหม่ ฟื้นขึ้นมาก็ พระเวสสันดรก็ได้ อธิบายให้ฟังนะคะ ว่าได้มอบ กัณหาชาลีให้ชูชกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นางก็อนุโมทนาบุญ ทานครั้งนี้ นะคะ ของพระเวสสันดร นั่นก็คือเรื่องราวของ นางมัทรี นะคะ กันที่ 9 ใน ตับมหาชาตินะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของ บอนสีนางมัทรีกันนะคะ อันนี้เขากัดแล้วนะคะ ก็มีความหวานกัดสีชมพูหวานนะคะ หูใบฉีกถึงสะดือนะคะ อ๋อนะคะ หูใบฉีกถึงสะดือ ตรงนี้มีแดงๆเนาะนะคะ เส้นใบกระดูกใบสีออกชมพู เข้มๆนะคะ กัดสีชมพู หูก็กว้างออกเนาะ หูจะกว้างออกนิดหนึ่ง นี้ก็จะเป็นบิดปลายแหลม นะคะ เป็นบอนใบยาว กัดสีชมพูเปลือกสีเขียว ขอบใบพริ้ว นะคะ เรามาดูก้านมาดูยอด ใหม่ล่าสุด ก็จะกัดเหมือนกันค่ะ เนี่ยลักษณะใบเขานะคะ ดูหลังใบก่อน หลังใบกระดูกสีขาว ขาวเขียวเขียวนะคะ ที่กัดก็ มองเห็นอยู่สีชมพูนะคะ มาดูก้านใบกัน ก้านใบสีดำสนิทเลยนะคะ ตรงด้านหลังนะ <laughs> มองด้านหลังสีดำสนิทแต่ ด้านหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเส้นเส้น นะคะ ขาดขาดเนี่ยสีเนี่ย สีออกขาวๆเนี่ยนะคะ เนี่ยเป็นเส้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 นนะคะ แต่ไม่ใช่ สะพานนะคะ ไม่ใช่สะพาน เนี่ย นะคะ ก็โดยรวมแล้วเขาก็สวยงามนะคะใบใหญ่ นะคะ ใบใหญ่ก้านสูง แข็งแรงนะคะก้านกลมๆสูงๆแข็งแรงอันนี้ใบเก่าล่าสุด ใบเก่าแรกใบแรก อันนี้ก็เก่าถัดมา อันนี้คือลักษณะของบอนสีนางมัทรีนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะช่องไทเลยบอนสีไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ